อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันในเอ่อ warz นะครับเซิร์ฟเวอร์ infestation thailand นะครับ เป็นเซิร์ฟแท้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้จะมาเล่นไม่ได้จะมาทำอะไรนะครับ ก็แค่จะมาเอ่อขอรับ donate ของนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีของที่จะเอาไปลงขายแล้วนะครับ นี่ของ <laughs> ของที่เหลือก็เหลือประมาณนี้นะครับ เพราะว่าที่ที่ที่มันหายไปเยอะเพราะว่า ไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนมาไง หายไปนานเลยแหละเซิร์ฟแท้เนี่ยตอนที่มันมีโปรอ่ะนั่นแหละช่วงนั้นผมไม่ได้มาเล่นไปเล่นเซิร์ฟเถื่อน ก็เลยพวกพรีเมียมตอนนั้นก็หมดแล้วนี่เพิ่งซื้อมา จี ซี ก็หมด ก็ ที่อยากได้จริงๆนะครับ ที่อยากได้รับจากโดนได้รับ donate นะครับ ก็คือปืนนะครับ ส่วนพวกแม็กก็ถ้าถ้าให้ก็ดีนะครับ พวกแม็กพวกยาอะไรถ้าให้ก็ดีเลยครับ ก็ไม่ถ้า จะให้ก็ให้นะครับ ขอให้ให้ด้วยความจริงใจนะครับ โอเคก็สำหรับตัวละครนะครับ ที่จะ เอามารับ donate นะชื่อนี้เลยครับ ชื่อส้นตีนอะไรไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออกเวลา ตอนนั้นที่ตั้งก็เออตั้งไว้มั่วๆ แล้วก็เฟซก็เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้ ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ เฟซก็ถ้าใครจะ donate ของอะไรให้ก็ เอ่อ ไอ บี มาเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ